หลังจากที่เกม Anime Adventure ได้จบลงไปนะครับหรือว่าได้ทำการปิดตัวลงไปแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะหรือจะอาจจะไม่เปิดก็ได้นะครับแน่นอนครับระหว่างนี้หลายๆ คนอาจจะงอมแล้วก็ไม่มีอะไรเล่นกันเลยนะครับซึ่งผมเองก็เป็นเช่นนั้นครับแล้วผมเชื่อว่าใครหลายๆคนที่เลิกเล่น Anime Adventure ไปหรือว่าไม่ได้เล่นอะเนาะคือตัวเกมมันปิดไปเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกันหลายๆคนนั่นเองนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะแต่ว่าไม่ได้เศร้าไม่ได้อะไรนะครับก็แค่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะเล่นอะไรต่อดีวะ <laughs> เข้าใจไหม นะครับแน่นอนในวันนี้เนี่ยผมก็มีเกมหนึ่งครับมาแนะนำน้องๆทุกคนนะครับแต่ไม่รู้นะว่าสนุกหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยใกล้จะเปิดแล้วแต่จะเปิดจริงๆเนี่ยวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงเกมนี้กันนั่นเองครับ Easy Farm บริการเติม Robux rate โคตรดี เติมโคตรไว เติมผ่านระบบ ID Password ด้วยนะ มีขาย ID ไก่ตันจากเกม Blox Fruits มีให้เลือกหลายแบบเลยล่ะ แต่ว่ายังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการรับเติม Gift Game Pass และก็รับฟาร์มแบบต่างๆอีกด้วยนะครับ โดยถ้าน้องๆสนใจก็อย่าลืมลงมาดูที่รายละเอียดใต้ description เลยนะครับ และก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง Jet Osa Channel ด้วยล่ะ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ เอาละครับทุกคนนะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าเกมที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือ Anime Clash เนาะใครที่ตาม live stream ผมอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover หรือว่าจะเป็นพวกเกมสี่เหลี่ยมของเรานั่นเองนะครับก็แน่นอน Anime Clash เป็นอีกหนึ่งเกมที่อยู่ในความสนใจของผมอย่างมากครับแน่นอนนะเกมนี้หลายๆ คนหรือว่าเด็กเบียว Anime Adventure นะครับมักจะบอกว่าอันนี้คือ Anime Adventure 2 นะครับพี่เฮ้ยจริง ๆ คือมันไม่ใช่เว้ยคนละทีมงานกันเลยนะครับแล้วรูปแบบก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับมันเป็น Tower Defense เหมือนกันแต่มันเป็น Tower Defense อีกแบบหนึ่งถ้ามองให้เห็นภาพจริง ๆ มันเป็น Tower Defense แบบนี้ครับ <laughs> พอนึกภาพออกไหมฮะ มันเป็น Tower Defense แบบนี้เลยนะ แบบ Plant vs Zombie เลยนะครับ ก็คือแบบ เฮ้ย ตัวละครเรามีแบบ1 2 3 4 5 6 ตัวใช่ไหมอันนี้ก็มี 6 สล็อตคล้ายๆกันใช่ไหมแล้วก็จะแบบมีการกันบ้าน เอาตัวละครมาวางอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมีgameplay ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าทำไมมันถึงเหมือน Plant vs Zombie นะครับ ประมาณนั้นเลยนะ ต่อมานะครับ แน่นอนฮะตัวเกมเขาประกาศเอาไว้นะครับว่าจะทำการเปิดหรือว่าทำการปล่อยเนี่ยนะครับในวันที่ 12 13 January 2024 ก็คือภายในเดือนนี้แหละ หรือว่าในสัปดาห์หน้านั่นเองครับนี่ครับถ้าเราดูตามschedule นะครับหรือว่าตามวันเวลาหรือว่าวันที่ของเราเนี่ยแน่นอนมันคือเท่าไหร่ครับ 12 13ก็ไม่กี่วันนี้แล้วดิใช่ไหมแต่เขาบอกว่า not 100%นะครับหรือว่ามันไม่ชัวร์นะ 100%นะครับก็อาจจะมีการเลื่อนหรืออาจจะมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับซึ่งเราไปดูหน้าเกมมันครับ มานะฮะโดยหน้าเกมเนี่ยคือมีแล้วนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยคือเกมเขาจะบอกอยู่แล้วครับว่ามันจะเป็นแบบเอ้ยตัวละครนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ assemble your team เอาไปเล่นกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ในการต่อสู้นะครับเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย endless game mode แล้วก็จะเป็นแบบมี premium player นะครับยิ่งเรียกได้ว่าเรียกว่าไงอันนี้ถ้ามีพรีเมียมหรือว่า VIP อะเนาะมันก็จะมีการคูณ 2 เข้าไปนะครับหรือว่าถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็จะ boost coin หรือว่าการได้ตังค์มากขึ้นนะครับหรือว่าใครที่เคยเล่นเกมหลังๆมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรก็ตามมันมักจะเป็นแบบไม่ได้เน้นกันที่ damage และจะเน้นกันที่ว่าเฮ้ยเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นเอาเพชรไปทำอย่างอื่นอะไรแบบนี้กันนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนฮะตัวเกมถ้าใกล้เปิดแล้วนะครับหรือว่าถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยแน่นอนเขาจะต้องมี game pass มาก่อนครับแต่ตอนนี้ยังไม่มี game pass หมายความว่าเกมอาจจะนะครับย้ำนะฮะว่าเกมอาจจะเปิดเร็วๆนี้หรืออาจจะยังไม่เปิดก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เกมเขาพร้อมแล้วนะครับ เรากลับที่ Discord กันครับ คือเกมเนี่ยเขาประกาศไปแล้วใช่ไหม12-13 นี้นะครับ แล้วก็มีข้อความหรือว่าตัวเรียกว่าไงดีอะคำถามอ่ะว่า เฮ้ย Anime Clash เนี่ยมันอะไรยังไงนะครับเขาบอกมาตั้งแต่วันไหนละตั้งแต่วันที่ 2 ที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าอ่ะเกมไอเนี่ยจะปล่อยเมื่อไหร่นะเขาบอกว่ามันจะอยู่ประมาณในช่วงของเดือนมกราคมนั่นเองครับ แล้วก็นี่ฮะเกมนี้มันเป็นเกมแบบไหนอ่ะแบบเป็นเกมประเภทอะไรอ่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นแนวแบบTower Defense นะครับผมเกมแต่ว่าเกมเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบการวางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ unit เนี่ยตัว unit มันจะทำการ move around หรือว่าตัวเราเองเนี่ยวิ่งไปได้แล้วก็ตัวละครเนี่ยมันจะเป็นการวางแล้วก็โจมตีเป็นแถวๆแถวๆไปนะครับอะไรประมาณนั้นแล้วก็ทำการโจมตีบอสแล้วก็ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันเหมือนตัวเกมของ Plant vs Zombie นะฮะแล้วตัวเกมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฟรีใช่ไหมในการเล่นหรือว่าการเปิดเนี่ยเขาบอกว่าใช่นะเล่นฟรีได้แล้วเขาบอกว่าเกมที่เกม Pay to Win หรือเปล่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสนใจคำนี้มาก Pay to Win ไหมเขาบอกว่าใช่นะมันเป็นเกม Pay to Win นะ มันต้องเติมนะ คือทุกเกมมันจะเป็น AA All Star หรืออะไรเงี้ยผมว่ามัน Pay to Win หมด ทุกเกมที่มี Purchase in Game หรือว่าการที่เติมตังค์หรือว่าการที่มีการจ่ายตังค์เข้าไปในเกมเรียกว่า Pay to Win หมดนะ ไม่ว่าคุณจะซื้อ VIP หรืออะไรก็ตามมัน Pay to Win หมดนะเว้ย ก็คือคุณซื้อเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกว่าใช่ แต่ว่าเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแฟร์นะ แล้วก็balance กับทุกคนนะครับผมตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะได้ tester ไงก็คือง่ายๆครับ ต้องได้จากที่ Give Away เท่านั้นนะครับ แล้วก็เราจะเขาเรียกอะไร จะเข้าไปเป็น moderator ได้ไงก็คือไม่ได้ครับ <laughs> เขาจะเป็นคนเลือกเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เล่นได้ คือเขาบอกว่าเขามี plan นะครับ หรือว่ามีแผนว่าจะวางให้ตัวเกมนี้เล่นได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ และแน่นอนครับ เขาเรียกว่าอะไร The Market System นะครับเขาเรียกว่าเกมนี้มันจะทำการขายตัวละครเป็น Robux ได้ไหมเขาบอกว่าได้ ก็ต้องมารอดูนะว่าตัวเกมจะขายเป็น Robux แบบไหนนะครับ ก็น่าสนใจมากเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเกมจะเป็นการแบบซื้อขายกันอย่างเดียว ซื้อไปขายมาซึ่งเกมเขาไม่ได้รายได้ใช่ไหมอาจจะแบบมีการเก็บค่า tax อะไรนิดหน่อยอย่าง AA เงี้ยได้เพชรเข้าไปแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าการขายตัวละครจะได้เป็น Robux กลับคืนมาโอเคเนาะประมาณนี้นะครับต่อมา Sneak Peek เนี่ยที่ให้ดูนะครับเขาก็จะมีการปล่อยอะไรออกต่างๆ มามากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่างวันนี้ตอน8โมงครึ่งนะครับก็จะมี I am Atomic อ่ะให้ดูแล้วกันผมไม่เปิดเสียงแล้วกันนะอ่ะดูจอใหญ่เลย ประมาณนี้ฮะนี่คือ skill ของตัวละครเท่ไหมนี่ I am atomic นะครับประมาณนี้ ต่อมาครับก็จะมีการปล่อยต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นเสียง OST ที่เขาทำเองมั้งนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโกคูใช่ไหม ไม่รู้ตัวอะไรอะแต่ว่า skill ก็ประมาณนี้นะครับของ Anime Clash นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็มีการให้ดูเซเบอร์นะครับแล้วก็จะมีพวกแบบ FAQ ต่างๆนะครับว่าแบบเฮ้ยคำถามนู่นนั่นนี่หรือมองถึงโพลนะครับว่าแบบเฮ้ยทุกคนอะไรยังไงเนี่ยผมขอได้ไหมสิ่งหนึ่งนะครับขอเป็นความจริงอ่ะคุณเขาเรียกว่าอะไรเกมเนี้ยนะครับมันไม่ได้เหมือน AA ไม่ได้เหมือน All Star นะครับไม่ได้เหมือน MTD นะครับหรือว่า Multiverse Tower Defense ใช่ไหมนะครับเขาบอกว่าไม่เหมือนเลยนะครับแล้วคุณตื่นเต้นไหมที่ได้เล่นเกมนี้คนก็จะมีถามว่าคำตอบนะก็จะมี I'm really excited หรือว่าตื่นเต้นมากกับผิดหวังมากนั่นเองนะครับนี่คือคำถามเขาแล้วก็ข้างบนอีกนู่นนั่นนี่นะครับมากมายเนาะถึง 9K ถึงนู่นนั่นนี่เขาจะปล่อยออกมาอยากจะดู map อยากดู ability หรือว่าอยากจะดูอะไรเงี้ยเขาก็ให้ดูตลอดนั่นเองนะครับมาเรามาถึงกันครับว่าตัวเกมทำไมพี่ถึงบอกว่ามันเหมือนตัว Plant vs Zombie จังเลยอะครับพี่อ่ะผมพามาดูครับสำหรับตัว Plant vs Zombie เนี่ยผมให้ดูนี่แล้วกันนะครับผมจะปิดเสียงนะ แต่ผมจะกกให้ดูแล้วกันนะครับนะตามนั้นเลยนะอ่ะประมาณนี้อ่ะนี่ครับ ให้ดูฮะตัวเกมเนี่ยจะเป็น unit ประมาณนี้หรือประมาณนี้คืออย่างที่บอกนะเกมยังไม่ได้เปิดเต็มที่นะครับก็คือยังเป็นแค่ช่วง test อยู่แต่ว่าอันนี้มาให้ดูได้นะครับได้ไหมไม่รู้นะครับแต่ว่าเรามาให้ดูก่อน <laughs> จะมี your base นะเป็นฐานนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็ยังไงต่อครับ คุณเห็นไหมมันจะมีกิลกาเมสตั้งแต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นปะเนี่ยเขาวิ่งเรียงไปเลยเนี่ยเห็นไหมมีกิลกาเมสเต็มเลยนะครับคุณสังเกตดีๆนะเดี๋ยวมันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่าเขาจะหันเรียกว่าไงดีนะคุณเห็นป่ะตรงนั้นจะเป็นแดนสีแดงมันคล้ายๆแบบ Plant vs Zombie เลยและของเราเนี่ยเป็นแดนสีเขียวเว้ยก็คือแบบฝั่งตรงข้ามจะพยายามแบบไปไหนมามันจะมีแบบพวก monster ค่อยๆวิ่งเข้ามานู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยวิ่งไงคุณเห็นไหมเนี่ยเห็นนะดีๆนะมันจะมีแบบแดนสีเขียวและแดนสีแดงประมาณนี้เลยก็คือแบบแบ่งเป็น2ฝั่งเลยนะครับประมาณนั้นแบ่งเป็น2ฝั่งเลยก็คือเป็น Tower Defense แบบ Plant vs Zombie อ่ะคือแน่นอนเขาบอกแล้วว่ามันไม่เหมือน AA แน่ๆมันไม่เหมือน All Star เพราะว่าแนวนั้นมันคือ Tower Defense ที่แบบว่าปล่อยให้มอนวิ่งออกมาตามทางเดินใช่ไหมและอันนี้เราก็จัดการซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงนะครับผมนะตามนั้นเลยนะเห็นปะสกง skill ก็ค่อนข้างอลังการแล้วมีกิลกาเมสเห็นปะการวางคล้ายๆ Plant vs Zombie เลยนะเห็นไหมแล้วมอนที่วิ่งออกมาก็จะวิ่งเป็นลายเป็นลายเป็นลายอย่างนี้นะครับตามนั้นเลยนะเห็นไหมวิ่งแบบนี้เลยนะฮะมีลงมีเลือดมีอะไรเงี้ยให้เห็นครับเห็นไหมเป็นการโจมตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับและแน่นอนครับแล้วเดี๋ยวสุดท้ายก็จะมีบอสออกมา อันนี้ก็เป็นการจบ result นะก็มีอะไรบ้างอะไรยังไงเนาะประมาณนี้นะครับนี่คือคร่าวๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็จะมีเรื่องของระบบ Enchant นั่นเองนะครับเรียกง่ายๆก็คืออย่าง AA เนี่ย Anime Adventure ของเราเนี่ยจะเรียกได้ว่ามีระบบ trade นะครับแต่อันนี้ก็คล้ายคลึงกัน แต่ว่าจะเรียกว่าระบบ Enchant นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นระบบการบวกตัวละครเพิ่มเข้าไปนะครับซึ่งเกมเนี่ยเขาบอกแล้วครับว่าเขาประกาศมาเลยนะว่าเกมจะไม่ให้มีการผิดพลาดหรือว่าแบบมีการแบบเรียกว่าไงอ่ะคือ buff unique เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น buff ที่พลาดของเกมนะเว้ยเพราะว่ามัน มันเวอร์มาก ต่อให้ buff อะไรออกมาก็ตาม คนไม่สนใจ คนจะสนใจแค่ unique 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 อย่างเดียวแบบว่าน้องๆที่ขายดีกันหรือว่าอะไรยังไงกันก็ตามก็คือต้อง unique everything is unique เท่านั้นนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ ก็จะเป็นการเพิ่ม stat effect passive and more แต่เขาบอกว่าจะไม่ให้พลาดเหมือน unique คือที่บอกว่าไม่ให้พลาดไม่ใช่ว่าเขาเป็น dev AA นะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ว่า dev AA แต่เขาบอกว่า AA เนี่ยมันมีจุดพลาดอยู่จุดหนึ่งก็คือ unique ใช่ครับ ผมก็เห็นด้วยเพราะว่า unique มันโกงเกินไปนะครับ ถ้าไม่มี buff buff หนึ่งที่มันแบบว่า ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไร buff มันดีเกินไปอ่ะเออสำหรับผมนะ unique การวางตัวเดียวแล้วมันโกงมากนะครับ ใครที่มีแล้วคือ ID ถ้าขายนี่คือราคากระฉูดเลยนะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีเนี่ยราคาจะตกต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากๆนะครับประมาณนั้น ต่อมาก็จะมีการให้ดูนะฮะเรียกว่า ใน map ละกันนะครับผมว่าใน map เนี่ยแบบรูปร่างหน้าตามันจะเป็นอารมณ์ประมาณไหนนะครับ แน่นอนใส่ตัวละครได้ 6 ตัวที่เราเห็นตรงนี้จะมีซาสึเกะ ยามาโมโตะ โอบิโตะ แล้วกิลกาเมช ชื่อโคตรตรงตัวเลยนะครับ แบบนี้ลิขสิทธิ์แน่นอน100%ใช่ไหมไม่รู้ว่ากันไปนั่นนะฮะ map ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้ดูครับมี Store Inventory Profile Quest ต่างๆครับ มีการไปให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้สุ่มกาชาที่เราจะวิ่งเข้าไปดูนี่ครับ นี่คือตู้สุ่มกาชา อยากจะภาพนิดนึงครับปึ๊บตู้สุ่มกาชาก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับ มีตัว Escanor 0.25 0.5 0.25 แล้วทำไมตัวตรงกลางมันโอกาสออกเยอะสุดหรอ เออ ประมาณนั้นละกันนะครับ แล้วก็นี่อันนี้น่าจะมี VIP เนาะ ก็มีทั้งเพชรแล้วก็มีเป็นทองอะไรแบบนั้นนั่นเองนะครับ ให้เราได้เห็นกันไป แบบนี้นะฮะ โอเคป่ะ แล้วก็จะมีการบอกด้วย Inventory ก็คือรวมตัวละครต่างๆในของเรานะครับ ก็มีการเลเวล มีการ unequip ก็คือการถอดตัวละคร การ feed ก็ได้เป็นการเพิ่มเลเวลให้ตัวละครนะครับ รวมถึงวิวด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าดูตัวละครขยับหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีการบอกครับ มี damage speed per attack นะครับ แล้วก็มี range ระยะระยะนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ได้รับนะครับ pity roll เท่าไหร่แล้ว ID ตัวละครตัวนี้เท่าไหร่ แล้วก็ total kill ใช้ตัวนี้ฆ่าไปกี่ตัวแล้วอะไรเงี้ย ผมว่าใครที่เคยเล่น Anime World เกมคนไทยมาผมว่า เฮ้ย เล่นเกมนี้ไม่น่ายากนะ เพราะว่ามันคล้ายๆคลึงกันนะครับ แต่ว่ารูปแบบในเกมเนี่ยจะต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะมันไม่ใช่แบบแนว Tower Defense อย่างที่เราเคยเล่นนะเนาะ มันก็คือแนว นั่นแหละ เข้าใจไหมมันก็คือแนวที่น้องๆเล่นกันอะ Plants vs Zombies เกมที่เล่นง่ายที่สุดใน 10 โลกอะเนาะ ตามนั้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะแบบนั่นแหละ ตามนั้นไม่น่ามีแหละ ส่วนอันนี้ก็เป็นอ่ะเจ้าตัวนั้นนะครับ ไม่มีแหละ นี่คือ Anime Clash นะครับ อย่างที่บอกนะครับผมมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ คือผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆอ่ะ เพราะว่าเกมสนุกไหมตอบไม่ได้นะครับ ตอบไม่ได้จริง เพราะว่าต้องรอเข้ามาแล้วเราก็ต้องลองเล่น ซึ่งเกมของ Roblox เนี่ย ผมเชื่อว่าสนุกไม่สนุกนะครับ มันอยู่ที่เราเลยอะเออว่าเราเล่นสนุกไหมนะครับ แล้วก็อยู่ที่อัปเดตของเกมด้วย อยู่ที่ว่า dev เนี่ยเขาให้ความสนใจหรือว่าอัปเดตเกมบ่อยแค่ไหน รวมถึงการปล่อยบั๊กเกมเนี่ยคือมีบั๊กหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีบั๊กเนี่ยเออน่าสนใจนะ มันน่าเล่นเหมือน AA อย่างเงี้ย ปล่อยมาตั้งแต่ต้นจนถึงณปัจจุบันเนี่ย เกมมีบั๊กแบบน้อยมากนะครับ แบบน้อยจริงๆนะครับผมเออมันไม่ได้แบบเหมือนเกม All Star Tower Defense อะไรเงี้ยผมไม่ได้จะเอามาเปรียบเทียบกันให้เกมมันดูห่วยหรืออะไรเงี้ยเออส่วนฟุตตี้ก็มีเกมส่วนตัวด้วยอันนี้ยาวเลยแล้วกันอ่ะฟุตตี้ก็มี <laughs> Anime Switch เข้ามานะครับประมาณนั้นก็ พูดว่าไงดีอะ ที่ฟุตตี้เขาไม่ค่อยได้ทำเกมเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยได้อัปเดต All Star นะครับก็คือมีเกมใหม่นั่นเองก็คือเป็นเกม Anime Switch เนาะตามนั้นนะที่ผมก็ให้ทุกคนดูแล้วแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเกมของฟุตตี้เนาะแต่ให้ดูแล้วกันอ่ะนิดนึงเป็นน้ำจิ้มนะฮะเป็นแนวแนวแบบลุยโลกอ่ะประมาณนั้นนะครับก็พูดว่าไงดีอ่ะคล้ายๆแบบเดี๋ยวค่อยทำคลิปต่างๆออกมาอีกทีนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมี teaser มันอยู่แต่ว่านี่ให้ดูแล้วกันว่า skill ทันจิโร่เป็นอย่างนี้นะครับเหตุผลที่ฟุตตี้เนี่ยไม่ค่อยได้อัปเดต All Star Tower Defense เพราะว่าเขามาทำเกมอื่นอยู่นั่นเองนะครับตามนั้นนะโอเคประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็จะมีเกมในอนาคตต่างๆที่ผมจะรอเล่นนะในปีนี้นะแต่ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่านะอย่าง Pocket Anime ก็ <laughs> เรียกได้ว่ามันคือโปเกมอนนั่นแหละในรูปแบบของ Anime เนาะมันมีประมาณ 3 เกมที่ผมรอนะครับก็จะเป็นเกมของ Anime Clash นะครับ Pocket Anime นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ Anime Switch ของ ฟุตตี้นะครับประมาณนี้นี่คือ 3 เกมที่ผมรอจะเล่นอยู่นะครับก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับส่วนเกมที่จะเปิดแล้วก็มีบอกประกาศวันอย่างชัดเจนแล้วนะครับก็คือ เกมนี้แหละ ใช่นะครับตัว Anime Clash นะครับเขาได้บอกไปแล้วนะครับผมว่าเกมจะมาประมาณวันที่เท่าไหร่แต่เขาบอกว่าประมาณเดือนนี้ก็ต้องรอดูครับก็รอเล่นเลยนะครับส่วนใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมมาไว้ให้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตัวเกมละกันนะครับผมแล้วก็ยังไงใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับหรือสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยละกันนะครับแล้วเจอกันครับผมขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ